นายสมใจแซ่ลิมอายุ สี่สิบสอง ปี นางสาวเกษมศรีเจียมสวัสดิ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และนายสานิสิทธิอมรอายุ สิบเก้า ปี ถูกตำรวจภูธรบางปูจับกุมได้ พร้อมกับของกลางยาไอซ์น้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่ในห่อพลาสติกอย่างดี ทำทีเป็นใบชาจีนยี่ห้อหนึ่ง มูลค่ากว่า สามล้านสามแสนบาท พร้อมด้วยสมุดบัญชีเงินฝากหลายธนาคาร ที่มียอดอยู่ในบัญชีรวมกว่า ห้าแสนบาท ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากสายลับ ว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดที่บ้านพัก ภายในหมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบแปด จังหวัดสมุทรปราการ จึงได้วางแผนเข้าทำการจับกุม และยึดยาไอซ์ดังกล่าวได้ จากการสอบสวนทราบว่ายาเสพติดดังกล่าวได้สั่งซื้อมาจากนายหลอง ผู้ต้องขังในเรือนจำแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นจะมีลูกค้ามารับไปจำหน่ายอีกทอดหนึ่งหลังจากนั้นจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของนายหลอง โดยลักลอบทำมานานกว่า สอง ปี ส่วนที่จังหวัดลำปางค่ะ ดาบตำรวจสมบูรณ์วงออส ผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสถานีตำรวจภูธรห้างฉัตร ถูกตำรวจจับกุมได้ขณะที่เข้าไปล่อซื้อยาเสพติด ที่บริเวณริมถนนสายลำปางห้างฉัตรจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่ง เงินสดที่ใช้ล่อซื้อ และอาวุธปืนพร้อมด้วยเครื่องกระสุนจากการสืบทราบว่าดาบตำรวจสมบูรณ์มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมานาน โดยจะขายยาเสพติดให้เฉพาะกลุ่มบุคคลที่รู้จักกัน ขณะที่ดาบตำรวจสมบูรณ์อ้างว่ามีหนี้สิน และมีภาระในการผ่อนรถยนต์ จึงจำเป็นต้องหาเงินด้วยการค้ายาเสพติด ซึ่งเบื้องต้นได้มีคำสั่งให้ออกจากราชการทันที
ก็เสพกับผู้หญิง แกมาหาผมที่บ้านตอนนั้นแฟนผมทำงานอยู่
ส่วนที่จังหวัดชลบุรีค่ะพันตำรวจเอกเกียรติพงษ์นำลาผู้กำกับการสภ.นาจอมเทียนเข้าสอบสวนนายเจตรินสุขรอดรู้อายุ สิบแปด ปีซึ่งถูกตำรวจตรวจพบสารเสพติดในร่างกายแต่กลับถูกชุดที่จับกุมรีดไถเงินจำนวน ห้าพัน บาทเพื่อให้ปล่อยตัวโดยนายเจตรินได้ติดต่อไปยังนางสาวนวลจันทร์ช่ออารีแฟนสาวให้ไปนำเงินที่ผู้ปกครองมาประกันตัวออกไปแต่ว่าทางญาติเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยอาจจะถูกหลอกจึงได้เข้าร้องเรียนตำรวจจึงได้วางแผนให้นางสาวนวลจันทร์นำเงินไปประกันตัวแฟนหนุ่มซึ่งถูกคุมตัวอยู่ในตู้ยามเมื่อเห็นว่านายเจตรินได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระแล้วเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ชุดนี้ทันทีโดยพันตำรวจเอกเกียรติพงษ์นำลายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเบื้องต้นได้สั่งพักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายจนกว่าการสอบสวนคดีนี้จะสิ้นสุดค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในกรณีคนร้ายจ่อยิงสิบตำรวจโทสุรินทร์เมืองทิพย์อายุ สามสิบสอง ปี ตำรวจสังกัดปราบปรามยาเสพติด สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ขณะที่เข้าไปล่อซื้อยาเสพติดที่บริเวณริมถนนสายเพชรเกษตร ในพื้นที่ตำบลคันธุลี อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นวานนี้ ก็ถูกนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ล่าสุดอาการของสิบตำรวจโทสุรินทร์ยังอยู่ในอาการโคม่า เนื่องจากกระสุนที่ยิงเข้าบริเวณศีรษะทะลุออกบริเวณท้ายทอยผ่าเส้นเลือดใหญ่แกนสมองถูกทำลายจนได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงโดยอาการในภาพรวมมีแต่ทรงและทรุดลงเรื่อยๆทั้งนี้ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพื่อยื้อชีวิตค่ะ